คำถามที่ถามเข้ามาบ่อยว่า ถ้าเราใช้ถัง 200 ลิตรมาทำทุ่น ต้องเท Pu foam เท่าไหร่ จึงจะเต็มถัง ไม่ว่าจะเป็นถังเหล็กหรือถังพลาสติกก็ตาม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่ เราใช้ Pu foam ธรรมดา ฟู 25 เท่า 1 ชุด โดยประกอบด้วย A 1 กิโลและ B 1 กิโล 2 ชุด 3 ชุด และ 4 ชุด เปิดฝาถังทั้งฝาเล็กและฝาใหญ่ เริ่มจากเทชุดที่ 1 เทน้ำยาโฟมขาว และน้ำยาโฟมดำ ลงในถังสี จากนั้นคนแรงๆให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ประมาณ 5-10 วินาที เทลงในถังให้หมด ส่วนที่ติดกรวย เราก็ใส่ลงไปในถังได้ไม่ต้องทิ้ง ผสมเทน้ำยาชุดที่ 2 โฟมที่ติดถังสี ซึ่งเป็นวัสดุ PE จะไม่ติดเนื้อโฟม เมื่อเราแกะโฟมออกก็สามารถนำกลับมาใช้ได้ ผสมน้ำยาชุดที่ 3 และชุดที่ 4 เป็นชุดสุดท้าย โฟมจะค่อยๆขยายตัวขึ้นมา เมื่อเนื้อโฟมขยายตัวขึ้นมาถึงฝา เราใช้แผ่นพลาสติกอุดกันไม่ให้ล้นออกมา สรุปได้ว่าถัง 200 ลิตร เราจะใช้น้ำยาโฟมขาวซึ่งเป็น part A 4 กิโล และน้ำยาโฟมดำซึ่งเป็น part B 4 กิโล เมื่อขยายตัวแล้วจะเต็มถัง 200 ลิตรพอดี ตัดแต่งเนื้อโฟมที่เกลียวแล้วปิดฝาให้แน่น แค่นี้เราก็จะได้ทุ่นไว้ใช้งานแล้วครับ ผสมด้วยมือได้เองง่ายๆ โดย 1 ถัง 200 ลิตร จะใช้ Pu foam ชุดกิโล 4 ชุด ส่วนชุดแกลลอน 5 กิโล จะได้ 1.25 ถัง ชุดแกลลอนใหญ่ 20 กิโล จะได้ 5 ถัง ชุดถัง 200 ลิตร จะได้ 59 ถัง ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม หรือข้อสงสัยต่างๆ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ